สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์เดิมๆที่สามารถเติม E85 ได้ซึ่งน้ำมัน E85 ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือน้ำมันที่มีการผสมเอทานอลเข้าไป 85% นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นก็ไม่ได้รองรับน้ำมันนี้นะครับหากคุณต้องการใช้ E85 เนี่ยก็ต้องมีการจูนมีการเปลี่ยนสายน้ำมันมีการปรับแต่งเล็กน้อยนะถึงจะใช้น้ำมัน E85 ได้ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยก็คงจะไม่ใช้กันนะครับสำหรับคนที่ใช้ E85 ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นสายซิ่งที่จูนรถมาแล้วอะไรประมาณนั้นนะเนาะซึ่งข้อดีของ E85 เนี่ยก็คือมีราคาถูกนะครับปัจจุบันเนี่ยมีราคาถูกกว่าแก๊สโซฮอล์ E20 ถึงลิตรละ7บาทเลยทีเดียวและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์เดิมๆเลยนะครับที่ออกจากโรงงานแล้วเติม E85 ได้โดยไม่พังนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูล สำหรับคันแรกของคลิปนี้นะครับมันคือ Yamaha Finn นั่นเองซึ่งในช่วงที่ Yamaha Finn เปิดตัวแรกๆเนี่ยก็มีการเคลมเอาไว้นะครับว่าสามารถเติมน้ำมัน E85 ได้แบบไม่ต้องกังวลโดยตัวรถจะมีสัญลักษณ์ Flex Fuel ซึ่งสัญลักษณ์นี้เนี่ยก็บ่งบอกนะครับว่าสามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ได้ทุกชนิดด้วยความได้เปรียบของ Yamaha Finn ในตอนนั้นเนี่ยก็คือว่ามันสามารถรองรับน้ำมันได้หลากหลายนี่แหละเราไม่จำเป็นจะต้องเติม E85 อย่างเดียวก็ได้นะครับคือถ้าคุณสนใจที่จะไปเติม 95 91 หรือว่า E20 เนี่ยมันก็เติมได้นะแต่ถ้าบางท่านเนี่ยอยากจะเติม E85 มันก็เติมได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทางเลือกได้มากกว่าค่ายอื่นๆเขาแต่สำหรับคนที่เพิ่งซื้อ Yamaha Finn ไปเร็วๆนี้หรือว่ากำลังคิดว่าจะเปลี่ยนมาใช้ Yamaha Finn เพราะ E85 ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า stop เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Yamaha Finn ตัว 2021 หรือว่าตัวใหม่ๆขึ้นมาจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีแล้วนะครับสำหรับสัญลักษณ์ Flex Fuel แล้วก็ไม่ได้รองรับน้ำมัน E85 แล้วด้วยสังเกตจากคู่มือรถได้นะครับว่ารถที่ท่านซื้อมาเนี่ยสามารถเติม E85 ได้หรือเปล่ามันจะมีระบุเอาไว้เลยโดยตรงนี้เนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยสามารถเติม E85 ได้รองรับน้ำมันได้หลากหลายชนิดแต่ทำไมปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถเติมได้แล้วหรือเป็นเพราะว่าเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นเกี่ยวกับสายน้ำมันที่สามารถทนเอทานอลได้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของกล่อง ECU ที่อาจจะต้องอ่านค่า E85 ได้ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่ใช้ Yamaha Finn ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเช็คก่อนนะครับที่จะเติม E85 เพราะถ้าท่านเติม E85 แล้วรถของท่านไม่รองรับน้ำมันนี้รถของท่านก็อาจจะพังได้นะครับแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยก็จะไม่ได้ service ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ได้รับประกันเกี่ยวกับการเติมน้ำมัน E85 อะไรประมาณนั้นแหละคุณก็จะต้องซ่อมเองนะครับอันนี้ก็อยากให้เช็คก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเติม E85 แล้วตัวรถเนี่ยไม่ได้รองรับนะ คันต่อมานะครับมันคือ Yamaha Fino 125 นั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่า Fino 125 ในยุคหนึ่งเนี่ยเคยเป็นรถที่รองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะครับ อันนี้ทาง Yamaha การันตีมาเลยนะครับ จาก TVC โฆษณาตัวนี้นะครับก็เห็นได้ว่าเขียนเลยนะครับว่ารองรับน้ำมัน E85 ซึ่งถือว่าเป็น automatic รุ่นแรกเลยแหละที่ทำการรองรับน้ำมัน E85 ได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ย fino ตัวที่วางขายอยู่ตอนนี้นะครับตัวล่าสุดเลยเนี่ยก็ไม่สามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้แล้วนะครับดูเหมือนว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ ECU ปรับเปลี่ยนเรื่องระบบภายในนะครับสัญลักษณ์ Flex Fuel ที่มีตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับแม้แต่ในคู่มือเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่มีการเขียนว่ารองรับน้ำมัน E85 ได้แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยเขาเขียนแปะแบบตัวเริ่มเลยนะครับแต่ว่าที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือเรื่องของการ warranty หรือว่าการประกันนั่นเองเพราะก่อนหน้านี้ตัวที่เติม E85 ได้เนี่ยรู้สึกว่าจะประกันเครื่องยนต์ 3 ปีนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับมีการประกันเครื่องยนต์ถึง 5 ปีกันเลยทีเดียวนะก็คือทั้ง Yamaha Fino ด้วยนะครับแล้วก็ Yamaha Finn ด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าต้นทุนการทำรถที่สามารถรองรับ E85 ได้เนี่ยอาจจะใช้ต้นทุนสูงกว่ารถที่รองรับน้ำมันทั่วไปเขาก็เลยยกเลิกที่จะทำมันนะและที่สำคัญเนี่ยการที่รองรับน้ำมัน E85 ได้แทบจะไม่ได้มีผลอะไรกับยอดขายในตอนนั้นเลยนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยน้ำมันก็ไม่ได้แพงเวอร์เท่าปัจจุบันนี้ในช่วงที่ Fino 125 E85 วางขายเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณปี 2558 นะครับในตอนนั้นเนี่ยแก๊สโซฮอล์ E85 จะมีราคาอยู่ที่ลิตรละ 19 บาทส่วนแก๊สโซฮอล์ E20 เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 22 บาทนะครับพวก 91 กับ 95 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 24 บาทเท่านั้นนะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆนะครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่า E85 เนี่ย 19 บาทนะครับ E20 เนี่ย 22 บาทเองคือเห็นได้ชัดเลยว่าราคามันห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับที่หลายๆคนไม่ได้สนใจแก๊สโซฮอล์ E85 แต่ในปัจจุบันราคาน้ำมันที่เพิ่มมาอีกเท่าตัวในตอนนั้นเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเริ่มสนใจน้ำมัน E85 มากขึ้นนะครับคือหลายๆท่านก็นำรถไปจูนกันอะไรกันเนาะดังนั้นผมก็เลยมองว่ารถที่รองรับ E85 เนี่ยน่าจะมีวางขายในช่วงนี้นะมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คันต่อมานะครับมันคือ Yamaha Grand Filano นั่นเองและรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผมเคยใช้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจกับมันเลยนะโดยตัวรถนะครับก็เป็นรูปทรงคลาสสิกคลาสสิกแบบที่เราคุ้นเคยกับค่ายอิตาลีนะครับแต่ราคาที่จ่ายไปในการ service เนี่ยพอๆกับ Honda Wave เลยทีเดียวโดยยุคหนึ่งเนี่ย Grand Filano สามารถเติมแก๊สโซฮอล์ E85 ได้ด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าโฉมแรกๆที่เปิดตัวมาเนี่ยสามารถเติมได้หรือเปล่าแต่โฉมที่เติมได้เนี่ยน่าจะมีสัญลักษณ์ Flex Fuel อยู่ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะครับว่ารถที่ผมเคยใช้เนี่ยมีสัญลักษณ์นี้หรือเปล่าแต่ตัวผมเองเนี่ยก็เคยเติม E85 เป็นประจำนะครับคือต้องบอกเลยว่ารถของผมเนี่ยเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้จูนกล่องไม่ได้เปลี่ยนสายน้ำมันอะไรทั้งสิ้นคือใช้แบบเดิมๆเลยนะแล้วก็เติม E85 วิ่งมายาวๆเลยแหละเรียกได้ว่าวิ่งเกิน 30,000 โลอีกนะสำหรับน้ำมัน E85 และหลังจากนั้นเนี่ยผมเริ่มเห็นว่าเครื่องยนต์ของผมเนี่ยมันเริ่มเก่าแล้วนะครับ 5-6 หมื่นโลแล้วผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ E20 แบบยาวๆ ซึ่งถ้าใครจำได้แบบที่เคยดูรถของผมรีวิวเอาไว้นะครับ ผมวิ่งไปประมาณ 90,000 กว่าโลนะ แล้วก็ขายทิ้งไปด้วยราคาประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าโคตรคุ้มค่าเลยนะครับสำหรับการใช้ grand filano ในตอนนั้น โดยแก๊สโซฮอล E85 จากที่เติมไปเนี่ยมันก็ใช้งานได้แบบปกตินะครับ แต่ว่าในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยมันไม่ค่อยทันใจสักเท่าไหร่นะครับ ปกติ grand filano เนี่ยก็เป็นรถที่ค่อนข้างอึดอัดอยู่แล้วนะครับ เติมน้ำมัน E85 เข้าไปเนี่ยก็อึดอัดกว่าเดิมอีก แต่ในเรื่องของความประหยัดเนี่ยก็พอทำได้ดี อาจจะทำได้ไม่เท่ากับน้ำมัน E20 แต่ก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้อยู่ ซึ่งการฉีดน้ำมันของ E85 เนี่ยจะฉีดมากกว่าพวก E20 หรือว่าพวก 9195 อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเติมน้ำมันด้วยราคาที่ถูกแต่น้ำมันเนี่ยก็เปลืองแบบอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าใครเคยใช้เนี่ยอาจจะสังเกตได้นะครับว่าการเติม E85 เนี่ยมันจะหมดถังไวกว่าพวก E20 หรือว่าพวก 9195 อย่างแน่นอน และจะลืมบอกไปไม่ได้นะครับสำหรับ grand filano เนี่ยถ้าเป็นโฉมไฮบริดเนี่ยรู้สึกว่าจะเติม E85 ไม่ได้นะครับ คือไม่ได้มีการรองรับเอาไว้นั่นแหละ ในคู่มือเองก็ไม่ได้มีบอก แต่ก็มีคนเติมนะสำหรับในกลุ่มที่ใช้งานอยู่ ซึ่งรถเองก็ไม่ได้พังนะครับ คือสามารถใช้งานได้ แต่ว่าระยะยาวๆเนี่ยอาจจะส่งผลให้แบบพวกสายน้ำมันรั่วสายน้ำมันแตกอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาจริงๆแล้วการที่เติมน้ำมันถูกแบบนี้อาจจะไม่คุ้มค่ากับค่าซ่อมในอนาคตก็เป็นได้นะ คันต่อมานะครับมันคือ Yamaha GT 125 นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีการรองรับ E85 จากโรงงานแต่อย่างใด แต่ว่าจากที่เห็นหลายๆท่านเนี่ยที่เขาใช้กันนะครับ ก็มีการเติม E85 กันแบบเดิมๆเลย และก็ไม่พังด้วยนะครับ คือเติมกัน 2-3 ปีวิ่งกัน 5-6 หมื่นโลก็ยังไม่พังก็มีนะครับ คือค่อนข้างจะแปลกใจเหมือนกันว่าไม่ได้มีการรองรับอะไรเลยนะ แต่ก็เติมได้ซะอย่างนั้น แต่ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะซื้อรุ่นนี้แล้วไปเติม E85 เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ เกิดพังขึ้นมาเนี่ย yamaha ก็ไม่รับประกันแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ ดังนั้นก็แค่อยากจะบอกไว้นะครับว่ามีผู้ใช้ GT หลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาก็เติม E85 กันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจากเอฟเฟกที่ใช้งานนะครับเขาก็บอกว่าช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะสตาร์ทยากนิดนึงนะครับ แล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยก็อาจจะเร่งได้ช้ากว่าพวกน้ำมัน 95 นะ ซึ่งไอ้เรื่องสตาร์ทตอนเช้าแล้วติดยากเนี่ยผมก็เป็นนะครับตอนที่ใช้ grand filano แล้วเติม E85 สตาร์ทไปหลายชึกเลยนะครับ กว่าจะติดให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยาก แต่ว่าหลังจากสตาร์ทติดครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งวันนั้นก็สตาร์ทติดแบบชิวๆเลย ส่วนคนที่ใช้ GT 125 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเคยใช้น้ำมัน E85 หรือเปล่า หรือว่าปัจจุบันเติมอะไรอยู่ เพราะว่าจากที่ผมไปสิงสถิตอยู่ในกลุ่มมาแล้วก็ไปหาข้อมูลเรื่อง E85 เนี่ยก็มีหลาย ๆ ท่านที่ใช้แล้วไม่มีปัญหาอยู่ด้วยนะครับ แต่ไอ้ที่ใช้แล้วมีปัญหาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ คันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับ Yamaha นะครับและนี่คือ Yamaha Cubic 125 นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการรองรับ E85 จากโรงงานเหมือนกันนะครับ แต่ที่มันมาอยู่ในคลิปนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมสิงสถิตอยู่ในกลุ่มของ Cubic แล้วก็ไปเห็นข้อมูลต่างๆสำหรับคนที่ใช้ E85 นะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยขับขี่แบบเดิมๆไม่ได้จูนไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ แล้วก็เติม E85 วิ่งกันเป็นหมื่นๆโลก็ไม่พังนะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าไม่แนะนำเพราะว่าหากถ้าใช้ไปแล้วมีปัญหาเนี่ยก็ไม่ได้มีการรับประกันกันเกิดขึ้นนะครับ แถมคุณยังต้องซ่อมรถของคุณเองอีกด้วย และถ้าถามว่าทำไมคนอื่นใช้ E85 แล้วไม่พังเนี่ยก็คงจะตอบว่า Cubic 125 เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Grand Filano 125 นะครับ มันก็ไม่แปลกเลยนะครับ เพราะว่า Grand Filano 125 เนี่ยก็สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้เหมือนกัน มันจึงไม่แปลกที่ Cubic 125 จะไม่พังหลังจากการเติมแก๊สโซฮอล E85 แล้ว แต่อย่างที่บอกครับเรื่องของสายน้ำมันที่อาจจะไม่ทน E85 แล้วก็เรื่องของกล่อง ECU ที่อาจจะไม่ได้จูนมาแบบตรงๆนะครับ อาจจะทำให้ตัวรถมีปัญหาก็ได้นะครับ คือสำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วมันไม่เป็นไรเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ เกิดว่าบางท่านเนี่ยดันอยากจะใช้ E85 ขึ้นมาแล้วไม่ได้จูนแล้วไปใส่น้ำมัน E85 เข้ามาเนี่ยมันพังขึ้นมาเนี่ยงานเข้าเลยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ควรใช้ดีกว่านะครับ หากรถของท่านยังไม่ได้จูนยังไม่ได้แต่งมันนะเนาะ แล้วอย่างที่หลายๆ คนสังเกตนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีแต่ Yamaha ใช่ไหม คือไม่มีค่ายอื่นเข้ามาปนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Yamaha ไม่ได้จ้างผมมาโปรโมทนะ แต่ผมต้องบอกเลยว่าทาง Yamaha เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้านะครับ คือสังเกตจากการพัฒนาของเขาเนี่ยมันพัฒนาได้อย่างรวดเร็วและว่องไวมากๆนะครับ อะไรที่ค่ายอื่นไม่มีเนี่ยค่ายนี้มักจะมีก่อนตลอดเลย คือก็ต้องบอกเพื่อทราบเลยนะครับว่าไม่ได้อวย Yamaha แต่ผมหาค่ายอื่นแล้ว แต่มันไม่มีจริงๆอะนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่ามีรุ่นไหนที่สามารถเติม E85 ได้แบบชิวๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ในใจผมเนี่ยก็มีอีกหลายรุ่นที่ไม่ได้พูดถึง อย่าง aerox รถที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็สามารถเติมได้ แต่ว่าถ้าแบบใช้ไปยาวๆเนี่ยพวกสายน้ำมันพวกอะไรเนี่ยมันก็จะขาดมันก็จะแตกนะครับก็เลยไม่ใช้เนาะคือมันมีอีกหลายรุ่นแหละ เอาเป็นว่าลองคอมเมนต์มาละกันนะครับสำหรับคนที่เคยเห็นเคยเติม E85 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก่อนที่จะจากลากันไปนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ